ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ซึ่งแอดมินเดินทางมาไกลมีเวลาจำกัด เนื่องจากจะต้องเดินทางไปที่อื่น ในช่วงนี้คลิปวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นช่วงที่ใกล้มืดค่ำเต็มทีแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะท่านทราบหรือไม่ว่าองค์หลวงพ่อทันใจซึ่งเป็นหลวงพ่อสีขาว ท่านประดิษฐานอยู่ที่วัดเกรียงไกรแห่งนี้ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแอดมินเป็นผู้หนึ่งที่ให้ความเคารพสักการะท่านตลอดเวลาเดินทางมาถึงจังหวัดนครสวรรค์จึงรีบเข้ามากราบสักการะ แล้วมีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปสถานที่อื่นๆ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ซึ่งท่านเข้ามาแล้วจะทำให้ไม่เสียเวลามากมายจนเกินไปแอดมินก็ขอร้องนะคะ กรุณาดูคลิปให้จบเพื่อที่ว่าจะได้ทราบที่ไปที่มาของเรื่องราวในคลิปนี้แอดมินก็จะพยายามพูดเรื่องราวต่างๆ ให้กระชับที่ว่าจะไม่ให้เสียเวลาให้กับท่านผู้ชมมากมายจนเกินไป ขอบคุณนะคะที่ติดตามในรายการของวันใหม่สตูดิโอตลอดมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับแอดด้วย เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้จงมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีความร่ำรวย ท่านที่เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนก็ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสอบผ่านได้เอทุกตัวนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับราชการก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าทางฐานะหน้าที่การงานการเงินด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้ความกรุณา ติดต่อมาบริเวณหลังไมค์แอดมินมีเวลาเดินทางมาสถานที่แห่งนี้เป็นเวลาสั้นๆ เท่านั้นจึงขอเรียนเชิญท่านที่เข้ามาแล้วอย่าได้พลาด เพราะจะมีตัวเลขปรากฏในคลิปวิดีโอซึ่งมีเวลาจำกัดจริงๆ แล้วคนที่เขามาเป็นเพื่อนแอดมินก็มีภารกิจจะไปที่อื่นด้วยแอดจึงขอจบคลิปวิดีโอไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เป็น FC รวมทั้งท่านที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้จงมีโชคมีลาภทุกผู้ทุกนามไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด ขอให้มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าได้เจ็บและอย่าได้จน ไว้คลิปวิดีโอหน้าค่อยพบกันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดในครั้งต่อๆไป ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ